บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภูมิภาคชาติพันธุ์ ในรัฐคะฉิ่นในขณะที่การสู้รบบนภูเขาหลงจายังคงโหมกระหน่ำ กองกำลังคะฉิ่นโจมตีค่ายทหาร พอยูซอทีที่หมู่บ้านอิงกล ตำบลวังหมอเมื่อวานนี้ยังไม่รายงานผลแก๊งที่เกี่ยวโยงกับเผด็จการทหารรีดไถเงิน สามแสน ถึง สี่แสน จ๊าตจากเรือในแม่น้ำท้องถิ่นในเมืองตะไน สะท้อนพฤติกรรมโจรกรรมของตำรวจและทหารที่ด่านตรวจที่ดิน ในรัฐอาระกันการยิงปืนใหญ่ของรัฐบาลทหารฆ่าสมาชิกในครอบครัวสามคนบนเตียงเมื่อคืนนี้รวมถึงเด็กหนึ่งคนในหมู่บ้านปีซี่ของตำบลเคียทอฟกองทัพพม่าเคยมุ่งเป้าไปที่ชุมชนพลเรือน ในเขตดูทาเอชทูของ Kawthoolei เมืองบิลินบนแผนที่พม่ากลุ่มติดอาวุธที่ไม่ระบุชื่อได้เปิดฉากยิงที่ด่านเก็บเงินบนถนนของรัฐบาลทหารเมื่อวานนี้ภรรยาและลูกๆของตำรวจหนีออกจากเมืองบิลินพร้อมกับข้าวของ เห็นได้ชัดว่าเกรงว่าเมืองจะไม่ปลอดภัยจากการโจมตีของชาวกะเหรี่ยงอีกต่อไป ในอำเภอเบตตะวอย kawthoolei เขตตะนาวศรีบนแผนที่พม่า ผู้บริหารของรัฐบาลทหารถูกลอบสังหารเมื่อวานนี้ที่ตำบลคอสองในพื้นที่กะเหรี่ยงกองทหารของรัฐบาลทหารที่บุกรุกหมู่บ้านทรงกันตำบลเปคอนได้รับการต่อต้านจากกองกำลังป้องกันชาวกะเหรี่ยงในการสู้รบต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมกองทหารกะเหรี่ยงรายงานผู้เสียชีวิตจากรัฐบาลทหารจำนวนมากโดยไม่สามารถระบุจำนวนได้ ในขณะที่ทหารชาวกะเหรี่ยงสองนายถูกสังหารและสิบนายได้รับบาดเจ็บวิดีโอแสดงเสียงปืนที่รุนแรงจากตำแหน่งป้องกันของคาเรนีที่ซ่อนอยู่ในป่า ทหารพลัดถิ่นทหารของรัฐบาลเผด็จการทหารสองนายปลอดภัยแล้วหลังจากหลบหนีไปยังกองพลที่ห้าของกองทัพกะเหรี่ยงอำเภอมูตอรออำเภอ kawthoolei ตำบลปาปุนบนแผนที่พม่าเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมพร้อมอาวุธครบชุดพวกเขาแต่ละคนได้รับโบนัส สอง ล้านจาร์ดในประเด็นที่เกี่ยวข้องนายทหารอากาศของรัฐบาลทหารซึ่งถูกปลดตำแหน่งเนื่องจากเป็นผู้หญิงของเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนของนายทหารที่ขาดคุณสมบัติซึ่งมีชื่อเสียงในการเป็นเศรษฐีจากการขายน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานของกองทัพอากาศที่ยักยอกโดยส่วนตัวตำแหน่งดังกล่าวคือหัวหน้าฝูงบินของเครื่องบินขับไล่ เอส ยู สามสิบ รุ่นใหม่ของรัสเซียหมายความว่ากองทัพอากาศมีการทุจริตคอร์รัปชันและเจ้าหน้าที่ไม่น่าจะบกพร่องด้วยเหตุผลทางจริยธรรมและอาจออกไปได้ก็ต่อเมื่อเกิดอันตรายเกินไปหรือหากขบวนรถไฟแห่งความมั่งคั่งที่ผิดกฎหมายสิ้นสุดลง การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธกองทหารของรัฐบาลเผด็จการและผู้ก่อการร้ายพยูซอเอชทียังคงเผาหมู่บ้านในเขตเมืองคัมบาลูของเขตสเกอิงเมื่อวานนี้โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมพวกเขาเผาบ้านเรือน หนึ่ง ร้อยหกสิบ หลังในหมู่บ้านอินเลกีในขณะเดียวกันในเมืองกินอูผู้ลี้ภัยประมาณ หนึ่งหมื่น คนจากความรุนแรงของรัฐบาลประเภทนี้ต้องการผ้าห่มและเสื้อผ้าสำหรับฤดูหนาวผู้ก่อการร้าย สี่สิบ รัฐบาลพายูซอเอชทีโจมตีหมู่บ้านเลคอตทินในเมืองยิงเขตมาเกวซึ่งพวกเขาได้จุดไฟเผาบ้านเรือนของผู้คนชาวบ้านลี้ภัยเป็นผู้ลี้ภัยหมู่บ้านใกล้เคียงในตำบลปากน้ำกำลังเตรียมพร้อมสำหรับกลุ่มก่อการร้ายที่จะย้ายไปหมู่บ้านอื่นกองกำลังป้องกันประชาชน พี ดี เอฟ เอส ในเขตสากายไฟ พี ดี เอฟ ได้ระเบิดกองกำลังกวาดล้างทุ่นระเบิดของรัฐบาลทหารเจ็ดนายเมื่อวานนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคนิคคาเลสังหารพวกเขาสามคนและทำให้คนอื่นบาดเจ็บมหาวิทยาลัยที่รัฐบาลทหารใช้เป็นค่ายพักแรมนอกจากนี้ พี ดี เอฟ ยังได้วางระเบิดสถานีตำรวจในตำบลกะเลเมื่อวานนี้ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บสามนายและขบวนรถออกจากเมืองกะเลถูกวางระเบิดในเมืองซาลิงยีวันนี้ฝ่าย พี ดี เอฟ ได้วางระเบิดจุดตรวจรัฐบาลทหารที่ทางเข้าหมู่บ้านส่งผลให้ทหารสองนายเสียชีวิตและบาดเจ็บหนึ่งนายในเมืองมินมูฝ่าย พี ดี เอฟ โดรนทิ้งระเบิดค่ายทหารพอยูซอตีที่เมืองไทยชองเมื่อเช้านี้ส่งผลให้ทหารสองนายเสียชีวิตและบาดเจ็บหกคนอ ในเขตมันดาเล พี ดี เอฟ โจมตีค่ายตำรวจของรัฐบาลทหารที่หมู่บ้านอึงวีโยนในเขตเมืองสังกุเมื่อวานนี้บนทางหลวงแมนดาเลโมโกการต่อสู้ดำเนินไปตลอดบ่ายและรัฐบาลทหารก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปยิงที่ฝ่าย พี ดี เอฟ ทหารเสียชีวิตอย่างน้อยสองนายรวมทั้งเจ้าหน้าที่ สงครามเมืองในย่างกุ้งกองโจรในเมืองสี่คนถูกจับโดยระบอบการปกครองที่ผิดกฎหมายเมื่อสองวันก่อนทำให้สมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มจำเป็นต้องแสวงหาความปลอดภัยในพื้นที่โล่งอกแต่พวกเขาให้คำมั่นว่าพวกเขาจะต่อสู้ต่อไป ทั้งสี่คนที่ถูกลักพาตัวไปอาจถูกทรมานเพื่อขอข้อมูลและถูกฆ่าตายฝ่าย พี ดี เอฟ ในเมืองอีกแห่งหนึ่งได้ทิ้งระเบิดสำนักงานบริหารของรัฐบาลทหารเมื่อวานนี้ในเมืองเซาโอคาลัปปาด้วยระเบิดมือผู้เสียชีวิตไม่เป็นที่รู้จักกองโจรในเมืองวางระเบิดบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายเมื่อคืนนี้ในโอคาลัปปาเหนือซึ่งให้เงินทุนแก่รัฐบาลเผด็จการในเมืองมันดาเลฝ่าย พี ดี เอฟ ในเมืองได้ทิ้งระเบิดรถตำรวจสามคันในเมืองอองเมียทสานเมื่อเช้านี้ยานพาหนะหนึ่งคันได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บล้มตายในทหารสามสิบนายรวมถึงตำรวจทหารอย่างน้อยสิบนายที่ได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ที่เมืองมันดาเลเมื่อเช้านี้ยังเกิดเหตุระเบิดที่สถานีตำรวจในเมืองชานยทาซี่ส่งผลให้ตำรวจเสียชีวิตสองนายและบาดเจ็บอีกหลายคนในเมืองโมนี่ว่าฝ่าย พี ดี เอฟ ได้ยิงปืนครกที่ผลิตในพื้นที่ขนาดสี่สิบมิลลิเมตร เข้าไปในบังเกอร์ตำรวจในเขตอุตสาหกรรมของเมืองเมื่อวานนี้ทำให้ตำรวจของรัฐบาลทหารเสียชีวิตสามนายขบวนการไม่เชื่อฟังพลเรือน ซี ดี เอ็ม ในการประชุมวันที่ สามสิบ ตุลาคม People's Revolutionary Alliance พี ดี เอฟ ในเขตมาเกวตกลงที่จะอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเพื่อวัตถุประสงค์ในการบริหารพลเรือนและการป้องกันทางทหารสาธารณะ พี อาร์ เอ จะปฏิบัติตามบรรทัดฐาน เอ็น ยู จี เช่นจรรยาบรรณและความประพฤติจะยอมรับการประสานงาน เอ็น ยู จี ของบริการต่างๆเช่นสุขภาพและการศึกษาและจะส่งกองทัพของตนไปยังคำสั่งรวม เอ็น ยู จี เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการบรรลุข้อตกลงที่คล้ายกันกับกองทหารอาสาสมัครของกองทัพปลดแอกประชาชนพม่าขั้นตอนดังกล่าวมีความสำคัญในการสร้างความชอบธรรมของคณะบริหารคณะปฏิวัติเพื่อเป็นทางเลือกแทนระบอบทหารที่ผิดกฎหมายสงครามของรัฐบาลเผด็จการทหารยังคงดำเนินต่อไปเมื่อวานนี้ด้วยการจับกุมผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ แปด คนรวมถึงแพทย์พยาบาลและพยาบาลผดุงครรภ์อาชญากรรมของพวกเขาคือการให้การดูแลแก่สมาชิก ที ดี เอฟ และการจับกุมของพวกเขาเป็นผลมาจากการจับกุมรถบรรทุกเวชภัณฑ์เมื่อ สาม วันก่อนผู้ก่อการร้ายสามารถระบุสมาชิกคนอื่นๆของเครือข่ายด้านสุขภาพได้จากคนขับรถบรรทุกและผู้ช่วยอีกคนในขณะเดียวกันรัฐบาลสามัคคีแห่งชาติได้ขึ้นบัญชีดำเจ้าหน้าที่บริหารสุขภาพของรัฐบาลที่ร่วมมือกับรัฐบาลทหารในการเข้าร่วมในการกดขี่ข่มเหงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่กระทำตามมโนธรรมของตนเจ้าหน้าที่ประสานงานจะไม่ดำรงตำแหน่งต่อไปหลังจากรัฐประหารสิ้นสุดลง